นะครับสองตัวติดเลยครับ สองตัวครับ ก็ นี่ครับใช้เป็นคันยกเลยครับ เป็น ปลายี่สกครับปลาทูครับผม ก็ถึงหมายแล้วครับ ก็หมายของเราอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ก็จอดรถ ตรงลานหน้าโรงเรียนธัญศิษย์ครับ ที่จอดรถสบายครับ ฮะ ลองนั่ง ก็เราเดินข้ามสะพานครับ เดินข้ามสะพานครับท่านผู้ชมครับ ถึงหมายแล้วครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องน้าติ๊ก Channel ครับ ครับวันนี้ผมก็พานานาหรือท่านผู้ชมนะครับ มาตกปลาหมายคลองรังสิตครับ ก็ หมายนี้อยู่ตรงข้ามระหว่าง โรงเรียนศิษย์ศิลป์นะครับ ครับก็วันนี้เดินทางออกมาจากบ้านนะครับ ตี 5:30นะครับ ก็มาถึงหมายก็6 โมงโดยประมาณนะครับ ก็วันนี้เดินทางออกมา2 คนครับกับ พี่จ่าของเราครับ ครับผมก็เดินทางออกมา2 คนกับพี่จ่าครับ ก็พี่จ่าอยู่ทางนู้นครับ ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับก็หมายนี้ไม่ได้มา นานแล้วนะครับ ก็มารอบนี้เป็นครั้งที่2ครับ ก็หมายสวยเลยนะครับ ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็วันนี้เอาเบ็ดมาทั้งหมด เอาเบ็ดมาทั้งหมด8คันนะครับ ก็เมื่อเช้าลงไปพักหนึ่งครับ ได้ปลานิลแต้มหนึ่งครับ แล้วก็ได้ปลาตะเพียน 2-3 ตัวครับ ครับก็ช่วงนี้จะหาหมายตกคลอง หายากครับ เพราะว่าแถวคลอง แถวในคลองคลอง5คลอง6คลอง2ครับ น้ำแห้งครับ ก็ ยังเหลือแต่ว่าคลองรังสิตครับ น้ำเยอะอยู่ครับ ก็สภาพหมายวันนี้นะครับ ก็ หมายสวยเลยครับ ก็น้ำใสครับ ก็หมายนี้อยู่ใต้ต้นสำสาครับร่มรื่นเลยครับ ก็น่าจะร่มทั้งวันเลยครับ ครับพี่จ๋าของเราเล่นครับ2คันติดเลยครับ ปลาทู2แต้มเลยครับ
ขอให้กินอย่างนี้ตลอดทั้งวัน
<laughs> ครับปลากินครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับปลา กระแหหางแดงครับ ก็ใช้กำลังทอดกรอบเลยครับ ครับไม่แต้มครับปลาตะเพียนครับ เยี่ยมครับผม ครับวันนี้น้ำเหมือนไหลแรงครับ น้ำไหลขึ้นนะครับ ตะกัวลูกเล็ก เอาไม่อยู่เลยครับ ครับปลากินแล้ว ปลากระแหหางแดงแล้วครับผม มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ กินที่เผลอครับ เอาละครับสองตัวติดเลยครับ เป็นปลาตะเพียนกับปลาสร้อยครับผม แต้มที่สวยเลยครับ เยี่ยมครับ ครับเป็นปลาตะเพียนครับ ก็ไซส์สวยเลยครับ ครับผมก็ตอนนี้เป็น เวลา 8:49 นาทีครับก็ ปลาก็กินเรื่อยๆครับส่วนมากก็จะเป็นปลาตะเพียนครับแล้วก็ปลาสร้อยครับ ก็ปลานิลไซส์สวยๆยังหาไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมี ปลานิลไซส์สวยๆให้นาๆหรือท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็วันนี้มาตกปลาคลองครับเป็น คลองรังสิตครับ เป็นคลองธัญญะก็ก่อนหน้านู้นที่ผมมาตกคลองรังสิตนะครับหมายตรงนี้ครับหมายตรงข้ามโรงเรียนธัญญะสิทธิ์ศิลป์ครับ ก็ช่วงนั้นปลานิล ไซส์สวยเลยครับก็ ช่วงหลังๆเห็นนาๆที่มาตกปลาแถวคลองรังสิตครับส่วนมากก็จะได้แต่ปลาตะเพียนครับ ก็วันนี้ผมมาก็ได้ปลาตะเพียนไป10 กว่าตัวแล้วครับ ก็มารอลุ้นกันครับว่าช่วงประมาณ สายๆครับจะมี ปลานิลไซส์สวยๆหรือเปล่านะครับก็มารอลุ้นด้วยกันครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นปลานิลไซส์แว้นครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมปล่อยครับ ไปเลยครับ ปลากินครับ ผมเป็นปลาตะเพียนครับ ส่วนมากมีแต่ปลาตะเพียนไซส์เล็กครับ โดน ปลาตะเพียนเล็กครับ ไม่รู้ติดแต่ตอนไหนครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวผมปล่อยครับ ครับปลากินครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับปลาตะเพียนครับ สองตัวครับ ปลาทูครับผม ครับท่านผู้ชมครับไม่รู้ปลาอะไรครับ เป็นปลายี่สกครับ โอ้ เอาละครับเป็นปลายี่สกครับก็ ไซส์สวยๆเลยครับ โอ้น่าจะผิดคิวครับท่านผู้ชมครับเป็นปลายี่สกครับ นี่ดึงคันยกเลยครับดีที่ผมยืนอยู่ใกล้ๆครับ ปลากินครับ ครับผมเป็นปลากระมังครับก็ไซส์สวยๆเลยครับ เยี่ยมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นปลาตะเพียนครับไซส์สวยๆเลยครับ เยี่ยมครับผม ครับท่านผู้ชมครับไม่รู้ติดแต่ตอนไหนครับ เป็น ปลาตะเพียนเล็กครับตัวนี้ผมปล่อยครับผม ปลากิน มาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับเป็นปลาตะเพียนครับไซส์สวยๆเลยครับ เยี่ยมครับผม หลุดครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับเป็นปลาตะเพียนครับไซส์สวยๆเลยครับ เยี่ยมครับ ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็ดึงสองคันติดแล้วครับ เป็นปลาตะเพียนครับ ไซส์กำลังทอดกรอบเลยครับผม เยี่ยมครับ มีนก นี่มันจะมาแอบกินปลาผมแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดักอยู่ข้างกระชังครับ ครับเมื่อกี้พี่จ่าของเราครับ ปลากันกำลังยืนดูปลาในกระชังเลยครับพอดีดึงคันยกเลยครับ เป็น ปลายี่สกครับ ก็ ไซส์สวยอยู่ครับ แจ๋วครับ เยี่ยมครับ ครับมารอลุ้นกันต่อครับ ปลาชอบกินทีเผลอครับ หมายนี้ร่มรื่นเลยนะครับ มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ร่มทั้งวันครับ ถ้า นะท่านไหนครับที่จะมาครับ เดี๋ยวผมวางพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์ครับ ปลาก็กินเรื่อยๆครับ แต่จะกินห่างตัวหน่อยครับ ช่วงประมาณ 4-5 โมงครับ ครับพี่จ่าของเราได้แล้วครับ เป็น ปลาทูครับผม ก็ไซส์สวยๆเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ก็วันนี้เรามีเวลาถึงบ่าย 2 โมงนะครับ ก็พอดี ที่จ่าของเราครับ ติดธุระช่วงบ่ายนะครับ ก็หมายนี้เป็นหมายคลองครับ เป็นหมายคลองรังสิตครับ ก็เมื่อกี้ผมเปลี่ยนเหยื่อไป ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่า จะมี ปลานิลไซส์สวยๆให้นานาหรือท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็มารอลุ้นกันอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงครับอ้อปลากินครับ มาเลยครับท่านผู้ชมครับปลาตะเพียนครับ นึกว่าตัวใหญ่ครับติดถุงพลาสติกมาด้วยครับ ก็ไซส์กำลังดีเลยครับทอดกรอบครับ ก็หมายนี้ครับส่วนมากวันนี้จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ เป็นสายขาวครับ ก็ปลานิลได้2แต้มครับ ก็ได้ปลายี่สกเล็กตัวหนึ่งครับ ครับมี นกครับ นกเหมือน อยู่ทางนู้นครับ ผมไล่ไปรอบนึงแล้วครับ กลับมาอีกแล้วครับ สงสัยจะมาแอบกินปลาผมแน่นอนครับ เนี่ยเห็นจ้องครับ จ้องเดี๋ยวเดินเข้าเดินออกครับ สงสัยคิดหาวิธีครับ ครับผมก็ลงเบ็ดชุดนี้น่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะทยอยเก็บเบ็ดแล้วครับ เพราะว่าเหยื่อหมดแล้วก็ใกล้เวลาจะกลับด้วยครับ ครับปลากิน มาแล้วครับเป็นปลาตะเพียนครับ ได้ที่สวยแล้วครับ ก็เมื่อกี้ดึงทางนู้นครับ ดึงทางนู้นแต่ อันนี้มาดึงที่หลังครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นปลาตะเพียนครับ ตะเพียนไซส์สวยเลยครับ เยี่ยมครับ พี่จ่าของเราครับปลาตะเพียนไซส์สวยเลยครับ สุดยอดครับผม เยี่ยม แอบกินครับปลาตะเพียนไซส์สวย ช่วงตอนจะกลับครับ ผมเหยื่อก็หมดแล้วนะครับก็ไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายครับเพราะว่าเหยื่อหมดแล้วครับ เอาปลากินครับผม เมื่อกี้เหมือนดึงครับ ก็เหยื่อผมหมดพอดีครับ ก็ปลากินตัวไหนก็เก็บตัวนั้นครับปลาดึงแล้วครับ ปลาตะเพียนครับ ก็ไซส์ทอดกรอบครับผม
เราสิเมียก็กินดีเลย ใกล้ๆจะกลับไปกินดีจัง
เหยื่อผมหมดแล้วครับ แต่ว่าเหลือติดตะกร้อนิดนึงครับ เดี๋ยวตีลงไปใหม่ครับ ครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ เพราะว่าเป็น เวลา 13:35 นาทีครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ก็สำหรับหมายคลองนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ก็วันนี้ ปลานิลไม่เข้าครับ ส่วนมากมีแต่ปลาตะเพียนครับ แล้วก็ปลาสร้อยครับ ก็เดี๋ยวครับ เรามาดูผลงานวันนี้ครับ ครับผลงานวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ วันนี้มาหมายคลอง6ครับ หมายคลองรังสิตครับ ก็ได้ปลายี่สกไปตัวหนึ่งครับ
งานวันนี้ครับ
นะครับพี่จ๋าของเราครับ
หอยทอดครับ
พอได้ทำกับข้าวตอนเย็นครับ
ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงปิดคลิปไปแค่นี้ครับ ก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับผมกับพี่จ่าต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ